สวัสดีครับผม นี่ครับผมใส่เป็นเหยื่อเทคซัท มันคือเป็นเนี่ยนะ ผมจะตีให้ถึงผืนเลยนะครับ <laughs> กัดนะครับกัดอะ ไปแล้วผมจะลองส่งสายยาวๆมึง <laughs> สายเดียนปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย ไม่เดียวเลย มันต้องเช็คอยู่วะ อยู่ครับลากยาวเลย ไปละ แล้วจะลองวัดมัน อุ้ยอยู่ครับโอ้ยหลุด โอ้ อีหยังวะ คุณเอาไพ่ มึงไพ่สิครับ โอ้ <laughs> เอาไหมครับเอาไหม กัดอะครับกัดอะ ลากไปนะครับลากไปนะ ผมจะส่งโดนๆมา <laughs> ยังอยู่อยู่นะครับป่า มันจะส่งโดนมันลงหอนหางคนมัน อุ้ยบ่ได้ครับมันสภาพเขางาไผ่ได้เนี่ย ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ยอยู่ครับโอ้ย โอ้ยปลานิล ปลานิลครับ ไอ้มาจากไหนนอกปลานิล โอ้ย นี่ครับปลานิล สุดยอดครับผมโอ้ยปลานิล ใส่ว่าธรรมดาเลยครับมันเป็นไงก็มือผมอีก <laughs> ก็เป็นเทคซัทนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมปล่อยนะครับ ปล่อยไปเลย นี่ครับ เอาไปปล่อยกับปลาเข็งว่า มันคือสมมติกินปลาเข็งหรอก นี่ครับ